ถ่านที่เราใช้เหลือจากการทำกับข้าวหรือว่าหุงต้มนะครับผม เราก็จะมีถ่านเหลืออย่างนี้นะครับ ถ้าเราจะทิ้งก็เสียดาย เราก็สามารถที่จะเก็บถ่านของเรานะครับ เอาไว้ใช้ต่อคราวหลังได้ หรือว่าไว้ใช้ครั้งต่อไปได้ โดยครั้งนี้ผมใช้โดยการคีบถ่านเอาไว้ในไหนะครับ แต่ถ้าใครไม่มีไหก็เป็นหม้อหรือว่าเป็นอะไรก็ได้ ที่เราสามารถจะใช้ฝาปิดหรือว่าอะไรปิดได้ไม่ให้มีอากาศถ่ายเทได้ นี่ก็คีบไว้ในไหอย่างนี้นะครับ แล้วนี้ผมก็จะใช้ในส่วนของผ้านะครับ นี่เป็นผ้าห่อดินนะครับ ก็อาจจะเปียกๆหรือว่าชื้นๆหน่อยทางตรงผ้านะครับ ก็มาปิดไว้อย่างนี้เลยนะครับ ถ้าใครไม่มีผ้าหรือว่าจะใช้เป็นแผ่นอะไรปิดไว้ก็ได้นะครับ แต่ว่าวิธีการปิดก็คือ เราจะไม่ให้มีอากาศถ่ายเทได้ ก็จะเป็นการสุญญากาศเอาไว้นะครับผม เราก็จะทิ้งไว้ให้ตัวถ่านของเราเนี่ยมันเย็นตัวสักพักหนึ่งนะครับ ถ้าภายในไหหรือว่าภายในภาชนะของเราเนี่ยไม่มีอากาศถ่ายเทนะครับ ถ่านของเรามันก็จะดับตัวลงเองแบบอัตโนมัติเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะเก็บถ่านเอาไว้ใช้ครั้งต่อไปได้นะครับ อันนี้มันก็เป็นวิธีโบราณนะผม การเก็บถ่านเอาไว้ใช้นะครับ โดยการใช้ไหนะครับผม